เรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อนักเขียนนิยายโรแมนติกอย่างติ้งหยินประสบความสำเร็จติดอันดับนิยายขายดีถึงขนาดที่ว่านิยายของเธอหลายต่อหลายเรื่องถูกผู้กำกับนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ แต่จู่ๆผู้จัดการของเธอก็ลุกขึ้นมาป่าวประกาศและโฆษณาว่าเธอนั้นกำลังจะพลิกรูปแบบงานเขียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้จับตาดูนิยายเรื่อง Re-Cycle งานเขียนชิ้นใหม่ที่แตกต่างไปจากงานเขียนทุกชิ้นที่ผ่านมาของเธอจึงทำให้สื่อมวลชนนั้นต่างสนใจเป็นอย่างมากแต่ก็หารู้ไม่ว่าจริงๆแล้วนิยาย Re-Cycle ที่ได้ประกาศออกไปนั้นติ้งหยินยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าเนื้อหาและเรื่องราวในนิยายจะออกมาเป็นเช่นไรซึ่งมันกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้เธอนั้นตั้งตัวแทบไม่ทัน ขณะเดียวกันห้าวหลันชายคนรักเก่าของเธอที่ได้เลิกลากันไปเมื่อแปดปีก่อนจู่ๆก็ได้กลับมาหาเธอเพื่อขอสานต่อความรักครั้งเก่าหลังจากที่เขานั้นบอกเลิกเธอเพื่อไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นแต่ในตอนนี้เขาได้หย่าและกลับมาหาเธอ และตั้งแต่ที่ติ้งหยินได้เริ่มจรดตัวอักษรกับงานเขียนชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่า Re-Cycle ก็เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้น ในคืนแรกที่เธอพยายามเขียนถึง character ของนางเอกของเรื่องว่าเป็นคนที่ผมยาวรูปร่างสูงจนดูน่าประหลาด แต่แล้วเธอก็เกิดเปลี่ยนใจและขยำกระดาษนั้นทิ้งไปก่อนที่เธอจะออกไปซื้อของ ซึ่งพอเธอกลับเข้าบ้านมาก็ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่โผล่ออกมาโดยที่เธอยังไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งเธอได้เห็นเส้นผมของใครบางคนที่ยาวออกมากๆวางประอยู่ในครัว ตกดึกคืนนั้นเธอก็ได้เริ่มคิด character นางเอกใหม่อีกครั้งโดยครั้งนี้เธอได้ระบุว่านางเอกนั้นรักในการเสี่ยงไพ่แต่เธอก็ยังคิดอะไรไม่ออกจึงเดินไปเข้าห้องน้ำระหว่างนั้นเธอก็รู้สึกว่ามีใครสักคนเดินผ่านอีกทั้งยังเกิดเสียงดังขึ้นภายในห้องทั้งๆที่เธอนั้นอยู่เพียงคนเดียว ขณะที่เธอกำลังพยายามมองหาต้นตอของเสียงอยู่นั้นอยู่ดีๆฝักบัวในห้องน้ำก็ได้เปิดขึ้นเองและทีวีก็ได้ติดขึ้นก่อนที่เธอจะมองเห็นเงาของผู้หญิงผมยาวมาโผล่และหายไปจนทำให้เธอเริ่มรู้สึกหวาดผวากับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกทั้งในห้องน้ำยังมีเส้นผมที่ยาวที่ไม่ใช่ของเธอ สักพักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซึ่งพอเธอรับสายปลายสายนั้นกลับเป็นเสียงที่ครวญครางฟังไม่รู้เรื่องเธอจึงได้วางสายไปซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเธอเธอจึงได้นำมาเริ่มเขียนนิยายจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆเธอสัมผัสว่ามีใครหรืออะไรอยู่รอบๆตัวเธอพร้อมทั้งเศษกระดาษที่เธอใช้เขียนแล้วทิ้งมันก็เริ่มขยับได้เองจนเธอนั้นต้องเก็บมันขึ้นมาดูอีกครั้งแต่ทว่าในเศษกระดาษเหล่านั้นก็ปรากฏเรื่องราวที่เธอไม่ได้เขียนเขียนต่อจากเดิมเองติ้งหยินจึงรู้สึกประหลาดใจมาก แล้วสักพักห้าวหลันก็ได้แวะมาหาเธอที่บ้านและชวนเธอออกไปทานข้าวข้างนอกซึ่งห้าวหลันก็ได้บอกเหตุผลว่าทำไมถึงต้องทิ้งเธอไปและอยากจะขอกลับมาคืนดีกับเธอแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะบาดแผลในใจของเธอนั้นมันยากที่จะสมานคืนแล้วเธอจึงได้ลุกเดินออกจากร้านไป แต่ระหว่างนั้นก็มีลมกรรโชกแรงเหมือนพยายามจะดึงให้เธอนั้นเดินไปที่ไหนสักที่ก่อนลมนั้นจะสงบลง ซึ่งพอเห็นดังนั้นเธอจึงรีบกลับบ้านมาเขียนนิยายต่อและได้เขียนว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ลมกรรโชกนั้นนางเอกจึงได้ขึ้นลิฟต์กลับบ้าน แต่พอมาถึงชั้นเจ็ดลิฟต์ก็หยุดแล้วประตูก็ได้เปิดออกปรากฏเส้นทางทอดยาวแล้วติ้งหยินก็หยุดพิมพ์ไปซะดื้อๆเพราะเธอนั้นคิดอะไรไม่ออก เธอจึงได้เดินออกมาจากห้องเพื่อที่จะลงไปร้านสะดวกซื้อด้านล่าง แต่พอลิฟต์มาถึงชั้นเจ็ดมันก็ได้หยุดแล้วประตูก็ได้เปิดออกซึ่งมันตรงกับนิยายที่เธอกำลังเขียน แต่ทว่าเธอไม่เจอใครสักคนที่จะเข้ามาในลิฟต์เธอจึงพยายามที่จะปิดมัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ยอมปิดเธอจึงค่อยๆเดินออกไปมองด้านนอกและได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังใช้มือกันไม่ให้ลิฟต์ปิดอยู่เพราะเธอนั้นรอคุณยายที่กำลังจะเดินมาซึ่งพอยายหลานเข้าลิฟต์มาทั้งหมดจึงได้ลงลิฟต์ไปพร้อมๆกัน ขณะนั้นเธอก็รู้สึกว่าเด็กสาวและยายนั้นกำลังจ้องมองเธอแต่มันก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึก จนลิฟต์นั้นมาถึงชั้นล่างเธอและเด็กสาวก็ได้เดินออกจากลิฟต์มาแต่ทว่าคุณยายนั้นก็ได้กวักมือเรียกเด็กสาวให้กลับเข้าลิฟต์ไปเพราะคุณยายบอกว่าต้องลงไปอีกชั้นซึ่งติ้งหยินก็รู้สึกสงสัยว่าจะลงไปได้ยังไงเพราะนี่ก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้ว และเธอก็ต้องช็อกกับภาพที่ได้เห็นเมื่อเห็นยายหลานนั้นจับมือกันจมลงไปในพื้นก่อนที่ลิฟต์จะปิดไป ติ้งหยินจึงได้รีบวิ่งหนีเพราะความตกใจ จนเธอนั้นวิ่งหนีมาถึงที่ไหนเธอเองก็ยังไม่รู้แต่พอเธอนั้นเดินออกมานอกตึกกลับพบว่าสภาพตึกที่เธอเห็นนั้นมันช่างต่างกับตึกที่เธออยู่ราวฟ้ากับเหวเพราะสภาพตึกนั้นร้างและสกปรกเป็นอย่างมาก เธอนั้นมองเห็นแค่คนถึงสองคนที่ยืนอยู่ที่หน้าต่างที่มีกรงเหล็กกั้นไว้ซึ่งพวกเขานั้นก็ยืนนิ่งไม่ไหวติงเลยสักนิด ติ้งหยินรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่รู้จักสถานที่ที่เธอนั้นกำลังยืนอยู่เธอจึงทำได้เพียงแค่มองไปรอบๆทันใดนั้นเธอก็เจอเข้ากับร่างของผู้คนที่ตกลงมาจากฟ้าหล่นลงมากระแทกพื้นชักดิ้นชักงอกระจายไปทั่วและเพียงครู่เดียวคนเหล่านั้นก็กลับลุกขึ้นยืนและเดินไปอย่างไร้จุดหมายเหมือนกับซอมบี้ ซึ่งในหมู่ผู้คนตายซากเหล่านั้นเธอก็สังเกตเห็นเหมือนผีไร้หน้าผมยาวและผีที่โดนไฟคลอกอีกสองตนแล้วผีไร้หน้าก็ได้ชี้นิ้วมายังติ้งหยินก่อนที่ทั้งหมดจะลอยพุ่งเข้าหาเธอจนเธอนั้นต้องรีบวิ่งหนีจนกระทั่งติ้งหยินมาจนมุมที่หน้าผาสูง แล้วภาพก็ได้แสดงให้เห็นเมืองทั้งเมืองที่เป็นเมืองร้างอย่างกับเมืองไซเรนฮิล ซึ่งพวกมันไล่ต้อนเธอจนเธอต้องเข้าไปยังตึกร้างด้านข้างและมาโผล่ยังด้านในของตึกที่เต็มไปด้วยบันไดผุพัง แล้วสักพักพวกผีก็ได้ตามเธอมาจนเจอเธอตกใจมากจึงรีบปิดประตูกันไว้แต่จู่ๆเสียงพวกมันก็ได้เงียบไปเธอจึงคิดว่าพวกมันคงไปหมดแล้ว แต่ทว่าก็มีใบหน้าโผล่พุ่งพยายามเข้ามาจากประตู และด้วยความตกใจเธอจึงรีบเดินผ่านบันไดมายังตึกฝั่งตรงข้าม ซึ่งแต่ละห้องของตึกนี้ก็เต็มไปด้วยกรงเหล็กที่ขังเด็กและคนแก่ที่มีลักษณะน่ากลัวเอาไว้เธอจึงได้รีบวิ่งออกมาจากตึกนั้นจนทะลุออกมาอีกด้านและเจอเข้ากับเครื่องเล่นร้างเก่าซึ่งเป็นไวกิ้งขนาดใหญ่ชิงช้าสวรรค์และม้าหมุนที่เคลื่อนไหวได้เองอยู่บริเวณนั้น แล้วสักพักก็มีเสียงชายแก่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเธอมาที่นี่ได้ยังไงก่อนจะเรียกให้เธอนั้นไปนั่งข้างๆเขาติ้งหยินได้ถามคุณลุงว่าที่นี่มันคือที่ไหนซึ่งเขาก็ได้ทวนคำถามที่เขาเพิ่งถามไปเมื่อครู่ว่าให้เธอลองคิดดูให้ดีว่าเธอนั้นมาที่นี่ได้ยังไง แต่ติ้งหยินนั้นก็จำไม่ได้เธอจำได้เพียงแค่เธอลงลิฟต์มาพร้อมกับยายหลานคู่หนึ่งแล้วจากนั้นเธอก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเธอนั้นมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง ลุงจึงได้บอกเธอว่าความจริงแล้วที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เธอควรมาแล้วอีกอย่างเขาและเธอนั้นไม่เหมือนกัน และคำพูดนั้นมันยิ่งทำให้ติ้งหยินนั้นงงเข้าไปใหญ่และพยายามมองไปโดยรอบ ก่อนลุงจะยื่นเศษกระดาษชิ้นหนึ่งให้เธอซึ่งมันก็คือเศษกระดาษของเธอที่เธอเคยเขียนตัวละครในนิยายเรื่อง Re-Cycle แล้วไม่เอาเธอจึงได้ถามลุงว่าหรือเป็นเพราะตั้งแต่เธอเริ่มเขียนนิยายเรื่อง Re-Cycle แล้วลุงจึงได้บอกเธอว่าที่แห่งนี้นั้นมันเกิดจากจินตนาการของเธอแต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้นคนอื่นๆก็มีส่วนณที่แห่งนี้พวกเธอคือผู้สร้างแต่ถึงอย่างนั้นติ้งหยินก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีลุงจึงได้บอกเธอว่าที่นี่คือโลกของสิ่งที่ถูกทิ้งทุกอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่เอาจะมาปรากฏขึ้นที่นี่แต่มันก็พร้อมที่จะหายไปทุกเมื่อทุกอย่างมันเป็นไปตามวัฏจักรรวมถึงตัวของคุณลุงเองก็เป็นเพียงแค่ของที่ถูกทิ้งแล้วเท่านั้นพอสิ้นประโยคเครื่องเล่นทุกอย่างที่บริเวณนั้นก็ได้หยุดเคลื่อนไหวก่อนจะค่อยๆถูกย่อยสลายลุงจึงได้บอกให้เธอนั้นรีบหนีเพราะไม่อย่างนั้นเธอก็จะต้องสลายและหายไปด้วย และพอติ้งหยินเดินห่างลุงมาแค่คืบเดียวลุงก็ได้ตะโกนไล่หลังเตือนเธอมาว่าที่นี่ไม่เหมาะที่จะอยู่นานๆก่อนที่ร่างของเธอนั้นจะมาโผล่ที่ป่าไม้แห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยศพที่ถูกแขวนคอ ติ้งหยินค่อยๆเดินผ่านศพเหล่านั้นไป ในความเงียบนั้นเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังของเธอซึ่งพอเธอหันกลับไปมองก็เจอเข้ากับศพที่ถูกแขวนคอทั้งหมดกำลังลงมาสู่พื้นแล้วค่อยๆเดินกันเข้ามาหาเธอ ทันใดนั้นก็มีเสียงม้าเหล็กตัวหนึ่งผ่านมาและพอศพเหล่านั้นได้ยินเสียงพวกมันก็พากันแตกกระเจิงหนีไป และบนม้าเหล็กตัวนั้นติ้งหยินก็ได้พบกับเด็กสาวที่สวมหน้ากากเด็กสาวคนนั้นได้เรียกให้เธอขึ้นม้าเหล็กไปด้วยกันและได้พาเธอหนีเข้าอุโมงค์ใต้ต้นไม้จนมาโผล่ที่กองเครื่องเล่นและของเล่นที่ถูกทิ้ง ติ้งหยินได้ถามเด็กสาวคนนั้นว่าเธอเป็นใครซึ่งเด็กสาวก็ได้บอกว่าเธอเองนั้นก็ไม่รู้เพราะเธอและคนอื่นๆที่นี่ต่างก็ไม่มีชื่อกันอยู่แล้ว ติ้งหยินจึงได้ถามเด็กสาวว่าทำไมที่นี่ถึงได้มีขยะเยอะแยะแบบนี้ ซึ่งเด็กสาวก็บอกว่าก็ที่นี่คือโลกของสิ่งที่ถูกทิ้งยังไงล่ะของทุกอย่างที่คนไม่ต้องการจะมารวมกันอยู่ที่นี่แม้แต่เรื่องที่คิดแล้วไม่ได้ทำมันก็จะมาโผล่อยู่ที่นี่ด้วยจนทำให้ติ้งหยินนั้นพอนึกออกว่าผีไร้หน้าผมยาวและตัวละครอื่นๆที่เธอเขียนขึ้นมาแล้วไม่เอาถึงว่ามันจึงมาปรากฏอยู่ที่นี่ด้วยเด็กสาวบอกติ้งหยินว่าเธอนั้นจะอยู่ที่นี่นานๆไม่ได้เธอจะต้องกลับไปที่ที่เธออยู่แต่ติ้งหยินก็ไม่รู้ว่าเธอจะไปจากที่นี่ได้ยังไงเด็กสาวจึงได้บอกว่าเธอรู้จักที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าจุดเชื่อมต่อเพียงแต่เธอนั้นไม่รู้ว่าจะไปที่นั่นได้ยังไงและต่อให้ไปถึงเธอก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วจู่ๆวัฏจักรการย่อยสลายก็ได้เข้าใกล้มาถึงพวกเธอพวกเธอจึงจะต้องรีบวิ่งหนีและเกือบเอาตัวไม่รอด หลังจากนั้นเด็กสาวก็ได้พาเธอมาพบกับคุณลุงคนเดิมอีกครั้งเพื่อถามถึงจุดเชื่อมต่อว่ามันอยู่ที่ไหนคุณลุงจึงได้นำแผนที่ให้แต่ในแผนที่นั้นไม่ได้ระบุตำแหน่งจุดเชื่อมต่อมีแค่เพียงคำใบ้ว่าดอกไม้เด็ดไว้แบงกงเต็กผ่านทางจันเซียวดินแดงฟ้าดินเปลี่ยนสีต้นหญ้าไร้รากเมื่อถึงจุดเชื่อมต่อก็ถึงเวลาจากพร้อมกับนำแบงกงเต็กให้เธอแล้วทั้งคู่จึงได้ออกเดินทาง และเส้นทางแรกที่พวกเธอต้องผ่านก็คือสะพานข้ามคนตายเด็กสาวเตือนติ้งหยินว่าถ้าอยู่บนสะพานอย่าได้หายใจเป็นอันขาดเพราะไม่เช่นนั้นต้องซวยกันหมดแน่ แล้วทั้งคู่จึงค่อยๆเดินทางผ่านคนตายไปอย่างช้าๆจนกระทั่งมาถึงเส้นทางเดียวที่พวกเธอต้องเดินออกด้านข้างแต่แล้วติ้งหยินก็ได้เดินพลาดไปเหยียบทางที่แตกร้าวจนทำให้เธอนั้นเผลอหายใจออกมาจึงทำให้เหล่าคนตายนั้นกรูเข้ามาหาเธอเด็กสาวจึงได้บอกให้เธอนั้นรีบวิ่งไปที่ประตูซึ่งก็คือบ่อน้ำแล้วเธอก็ได้กระโดดลงไป ร่างของเธอนั้นดิ่งลงมาอย่างเร็วก่อนจะมาหยุดอยู่ที่อุโมงค์สีแดงแห่งหนึ่งซึ่งภายในอุโมงค์นี้มีสภาวะคล้ายๆกับในร่างกายมนุษย์ แล้วเธอก็ได้สังเกตเห็นสิ่งที่ลอยอยู่รอบๆตัวเธอว่ามันคือเด็กทารกน้อยใหญ่ที่ถูกทอดทิ้งหรือถูกทำแท้งจากพ่อแม่ที่ไม่ต้องการ สักพักก็มีเสียงทารกจำนวนมากมายได้ร้องขึ้นก่อนจะมีทารกขนาดใหญ่วิ่งเข้ามาหาเธอจนเธอนั้นตกใจมาก จังหวะนั้นเองที่ปลายอุโมงค์อีกด้านก็มีเสียงเด็กสาวที่พยายามตะโกนเรียกเธอเธอจึงรีบวิ่งไปตามเสียงนั้นและทะลุออกมาอีกด้านพร้อมๆกับเด็กสาว จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินผ่านทุ่งหญ้าระหว่างนั้นร่างของติ้งหยินที่อยู่ในโลกนี้นานเกินไปจนทำให้ร่างของเธอนั้นเริ่มเลือนหายเด็กสาวจึงได้รีบเข้าช่วยและพากันเดินผ่านมาถึงทุ่งดอกไม้และได้เด็ดดอกไม้ไว้ตามที่คำใบ้ที่ลุงบอกโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าจะเอาดอกไม้นั้นไปทำอะไร แล้วติ้งหยินก็ได้พูดกับเด็กสาวว่าเธอรู้สึกว่าเธอนั้นเคยเจอเด็กสาวมาก่อนแต่เด็กสาวก็ได้บอกว่าพี่ไม่เคยเจอหนูหรอกและขอร้องให้ติ้งหยินนั้นช่วยตั้งชื่อให้แก่เธอ ซึ่งติ้งหยินก็ได้ตั้งชื่อให้เด็กสาวว่าติ้งหยูจากนั้นท้องฟ้าก็ได้เริ่มมืดครึ้มอีกทั้งตัวละครที่เธอไม่เอาก็ได้ไล่ล่าตามเธอมาอย่างไม่ลดละ แล้วพวกเธอก็ได้มาถึงสุสานศพไร้ญาติหรือไม่มีใครจำได้เพราะไม่มีใครไหว้พวกเขามานานแล้วจึงทำให้ศพเหล่านั้นมารวมกันอยู่ที่นี่ซึ่งพวกเธอนั้นจะต้องเดินผ่านศพเหล่านั้นไป จึงทำให้ติ้งหยินนั้นแก้ปริศนาของการเด็ดดอกไม้ติดตัวมาได้และได้นำดอกไม้เหล่านั้นมอบให้ศพแต่ละศพที่พวกเธอเดินผ่านจึงทำให้ศพเหล่านั้นค่อยๆหลีกทางให้พวกเธอ แต่ทว่าดอกไม้ที่พวกเธอเด็ดมานั้นมันมีไม่พอสำหรับศพทั้งหมดพวกมันจึงได้เริ่มกรูกันเข้ามาหาเธอติ้งหยินจึงได้นำแบงก์กงเต็กที่คุณลุงให้มาโปรยขึ้นฟ้าก่อนที่ทั้งคู่จะรีบวิ่งผ่านไป พวกเธอได้วิ่งมาถึงจุดที่ฟ้าดินเปลี่ยนสีตามคำใบ้และขณะที่ติ้งหยูเข้ามาใกล้จุดเชื่อมต่อมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งอ่อนแรงลงเท่านั้นติ้งหยินได้บอกว่าเธอนั้นจะพาติ้งหยูกลับไปด้วยแต่เด็กสาวก็บอกว่าไม่ได้เพราะถ้าหากเธอนั้นผ่านไปยังอีกโลกเธอก็จะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนในทันทีและจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิม จากนั้นติ้งหยินจึงค่อยๆประคองเด็กสาวไปจนผ่านจุดฟ้าดินเปลี่ยนสีมา และได้เจอเข้ากับใบของต้นหญ้าที่ไร้รากปลิวตามลมผ่านเธอไปแต่ทว่าขณะนั้นติ้งหยูก็ได้หมดแรงล้มลงไปที่พื้นเพราะว่าใกล้จุดเชื่อมต่อมากแล้วติ้งหยูจึงได้บอกให้เธอนั้นรีบไป ทันใดนั้นก็มีศพนับร้อยนับพันหล่นมาจากภูเขาสูงและกรูกันเข้ามาหาพวกเธออีกโดยนำทัพด้วยตัวละครในนิยายที่ติ้งหยินนั้นไม่เอาโดยพวกมันบอกกับติ้งหยินว่าเธอนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องติดอยู่ที่นี่เพราะเธอนั้นสร้างพวกเขาขึ้นมาแล้วเธอก็ทิ้งพวกเขาและพวกมันจึงอยากจะแก้แค้นโดยจะทำให้เธอนั้นติดอยู่ในโลกนี้ชั่วชีวิตโดยกลับไปไม่ได้ตลอดกาลก่อนที่พวกมันจะพุ่งเข้าหาพวกเธอแต่ในขณะที่มันกำลังพุ่งเข้าหาเธอจู่ๆพวกมันก็ได้หยุดชะงัก จนเธอนั้นต้องหันไปถามติ้งหยูให้ช่วยบอกเธอว่าเธอจะต้องทำยังไงต่อซึ่งเด็กสาวก็ได้บอกว่าเขาเขียนมาจนถึงตอนจบแล้วพอติ้งหยินได้ฟังดังนั้นก็ไม่เข้าใจใครเขียนอะไรแล้วจู่ๆติ้งหยูก็ได้เรียกติ้งหยินว่าคุณแม่ แล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้าในตอนที่ติ้งหยินนั้นบอกกับห้าวหลันว่าเมื่อแปดปีก่อนที่เขานั้นทิ้งเธอไปในตอนนั้นเธอได้ตั้งท้องลูกของเขาอยู่โดยที่เขาเองนั้นก็ไม่รู้เรื่องซึ่งเธอนั้นก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเธอนั้นได้ทำแท้งไปแล้ว ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดกลับมา ซึ่งเด็กที่ติ้งหยินได้ทำแท้งนั้นก็คือติ้งหยูนั่นเอง ติ้งหยูได้บอกกับเธอว่าตอนที่เธอมาปรากฏที่นี่ใหม่ๆเธอนั้นโกรธแม่มากแต่ตอนนี้เธอเข้าใจแม่แล้วและบอกว่าตอนนี้แม่ก็คงเข้าใจแล้วว่าตอนนั้นหนูกลัวแค่ไหน ติ้งหยินจึงได้บอกว่าแม่ขอโทษก่อนจะร่ำไห้และกอดติ้งหยูไว้แน่น จากนั้นคุณลุงคนเดิมก็ได้ปรากฏร่างขึ้นซึ่งพอเธอได้เจอกับเขาเธอก็จำได้แล้วว่าคุณลุงที่เธอเจอนั้นที่แท้ก็คือคุณตาของเธอที่เธอนั้นลืมเลือนเขาไปเช่นกัน คุณตาได้บอกกับเธอว่าด้วยพลังอันแรงกล้าที่ติ้งหยูนั้นอยากจะเจอกับเธอมันจึงทำให้เธอนั้นหลุดมาอย่างโลกนี้ ติ้งหยินนั้นอยากให้ติ้งหยูนั้นกลับไปกับเธอใจจะขาดแต่มันก็สายไปซะแล้ว แล้วจู่ๆหุบเขาลอยฟ้าก็ได้ส่องแสงเปล่งประกายขึ้นสาดใส่พวกผีและศพคนตายทั้งหมดสลายไป ส่วนติ้งหยูก็ได้ถูกคุณตาของเธอรับตัวเอาไว้ก่อนที่ติ้งหยินนั้นจะถูกหุบเขาดูดเข้าไปพร้อมภาพสุดท้ายที่ลูกสาวของเธอได้โบกมือลา แล้วติ้งหยินก็ได้ลืมตาขึ้นมาจากความฝันแต่ขณะนั้นเธอก็รู้สึกว่ามีบางคนที่อยู่ในห้องของเธอซึ่งพอเธอค่อยๆเดินออกไปดูก็ได้ยินเสียงของเธออีกคนที่กำลังพูดถึงนิยายที่เธอแต่งก่อนหน้าที่เป็นเรื่องของนักเขียนนิยายคนหนึ่งซึ่งก็ได้สมมุติว่าเป็นตัวเธออีกคนขึ้นมาแต่ทว่าก็ได้เปลี่ยนใจแต่งเรื่องใหม่ในภายหลังจึงทำให้ตัวเธออีกคนนั้นถูกทิ้งและได้มาเจอกันในฉากสุดท้ายแล้วหนังก็ได้จบลง